มาตรฐานขั้นตอนการปฏิบัติงานจราจร กรณีวิกฤตการณ์บนท้องถนน SOP Standard Operating Procedure สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง พระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องจำนวน 3 ฉบับ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีจำนวน 1 ฉบับ แผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจำนวน 2 ฉบับ คำนิยาม อุบัติเหตุขนาดเล็กหมายถึงอุบัติเหตุที่มีผู้บาดเจ็บน้อยกว่า 5 ราย อุบัติเหตุขนาดกลาง หมายถึงอุบัติเหตุที่มีผู้บาดเจ็บตั้งแต่ 6-10 ราย อุบัติเหตุขนาดใหญ่หมายถึงอุบัติเหตุที่มีผู้บาดเจ็บตั้งแต่ 10 รายขึ้นไป อุบัติเหตุพิเศษหมายถึง อุบัติเหตุที่อาจก่อให้เกิดอันตรายในวงกว้าง การคัดแยกผู้บาดเจ็บหมายถึงกระบวนการคัดแยกผู้ป่วยตามความรุนแรงของการเจ็บป่วย แบ่งเป็น 4 ระดับ ระดับการบาดเจ็บเล็กน้อย การบาดเจ็บปานกลาง การบาดเจ็บรุนแรงและเสียชีวิต ระดับอุบัติเหตุ ระดับเล็กจำนวนผู้บาดเจ็บน้อยกว่า 5 ราย ผู้บริหารการผู้บังคับหมู่ขึ้นไป ระดับกลาง ผู้บาดเจ็บ 6-10 ราย ผู้บริหารการรองสารวัตรหรือสารวัตรขึ้นไป ระดับใหญ่ ผู้บาดเจ็บจำนวน 10 รายขึ้นไป ผู้บริหารการสารวัตรหรือรองผู้กำกับขึ้นไป ระดับพิเศษ ผู้บาดเจ็บ และอุบัติเหตุก่อให้เกิดอันตรายอย่างร้ายแรงอย่างยิ่ง ผู้บริหารการรองผู้กำกับหรือผู้กำกับขึ้นไป การบริหารอุบัติเหตุและหน้าที่การปฏิบัติประกอบด้วย 4 ส่วน ส่วนที่ 1 เจ้าพนักงานจราจร ส่วนที่ 2 ผู้ช่วยพยาบาล ส่วนที่ 3 ผบ.เหตุการณ์ ส่วนที่ 4 ผู้ช่วยพนักงานสอบสวน ขั้นตอนการปฏิบัติแบ่งเป็น 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 การป้องกันและลดผลกระทบ ลดความเสี่ยง ขั้นตอนที่ 2 เตรียมความพร้อมก่อนเกิดเหตุ ขั้นตอนที่ 3 เผชิญเหตุและบรรเทาทุกข์ขณะเกิดภัย ขั้นตอนที่ 4 ฟื้นสภาพและการซ่อมสร้างหลังเกิดภัย ขั้นตอนที่ 1 การป้องกันและลดผลกระทบ ลดความเสี่ยง 1. ประเมินสถานการณ์วิเคราะห์ข้อมูล 2. สร้างเครือข่ายภาครัฐและเอกชน 3. ประชุมหน่วยงานอื่นๆที่มีที่ตั้งรับผิดชอบในเขตพื้นที่ ประเมินสถานการณ์วิเคราะห์ข้อมูลในการประชุม การสร้างภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชน โดยแสวงหาความร่วมมือ ประชุมกับหน่วยงานอื่นๆที่มีที่ตั้งรับผิดชอบในพื้นที่โดยการประชุมระดับเทศบาล ท้องถิ่น ตำบล อำเภอ และจังหวัด ขั้นตอนที่ 2 เตรียมความพร้อมก่อนเกิดเหตุ 1. ฝึกซ้อมแผนการปฏิบัติการเผชิญเหตุ 2. จัดให้มีการฝึกอบรมความรู้ให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติ 3. พัฒนาศักยภาพของระบบการติดต่อสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศ 4. มีแผนเตรียมการและแผนสำรองฉุกเฉิน 5. ตรวจสอบและบำรุงรักษายานพาหนะเครื่องมืออุปกรณ์อยู่เสมอ 6. สำรวจและจัดทำฐานข้อมูลผู้เชี่ยวชาญข้อมูลยานพาหนะ โดยการซักซ้อมแผนอุบัติเหตุเป็นประจำและมีการฝึกอบรมให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติโดยวิทยากรจากหน่วยงานภายนอกและหน่วยงานของตนเองติดป้ายประชาสัมพันธ์บริเวณถนนเพื่อป้องกันเหตุเตือนภัยก่อนถึงที่เกิดเหตุ ระบบไฟส่องสว่างติดให้ทั่วถึงบริเวณที่จุดเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ ขั้นตอนที่ 3 เผชิญเหตุและบรรเทาทุกข์ขณะเกิดภัย เมื่อได้รับแจ้งเหตุแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไปยังสถานที่เกิดเหตุโดยเร็วเพื่อประเมินสถานการณ์แล้วรีบรายงานกลับมายังศูนย์วิทยุเพื่อประสานผู้เกี่ยวข้องและผู้บัญชาทราบ การ ปฏิบัติจะแบ่งเป็น4ระดับดังนี้ 1. อุบัติเหตุระดับเล็ก 2. อุบัติเหตุระดับกลาง 3. อุบัติเหตุระดับใหญ่ 4. อุบัติเหตุพิเศษสำหรับอุบัติเหตุระดับเล็ก ทางคณะทำงานได้จำลองเหตุการณ์ โดยใช้สถานีตำรวจภูธรคำปะหลายจังหวัดมุกดาหาร เป็น ที่ซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอุบัติเหตุจราจร สำหรับผู้เกี่ยวข้องในอุบัติเหตุระดับเล็กนี้ประกอบด้วย3หน่วยงาน 1. ข้าราชการตำรวจ 2. ท้องถิ่น 3. โรงพยาบาล อุบัติเหตุระดับเล็ก ของสถานีตำรวจภูธรคำปะหลายเมื่อพนักงานวิทยุได้รับแจ้งจากทางโทรศัพท์ว่ามีอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนกันบริเวณจุดกลับรถ โรงเรียนบ้านหน้าโรงเรียนบ้านสามขา จึงได้แจ้ง จราจรและร้อยเวร ออกไปตรวจที่เกิดเหตุ และแจ้งโรงพยาบาลเพื่อออกไปตรวจสอบ รวมถึงแจ้งท้องถิ่นก็คือเทศบาลหรืออบต.ให้ร่วมไปตรวจสอบและช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ สำหรับอุบัติเหตุครั้งนี้จะมีผู้บาดเจ็บจำนวน2ราย เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุทั้งตำรวจ ท้องถิ่นและโรงพยาบาล ก็ได้ร่วมกันช่วยเหลือผู้บาดเจ็บตามระดับความรุนแรง บาดเจ็บ เล็กน้อยบาดเจ็บปานกลาง บาดเจ็บรุนแรง เมื่อ ทางโรงพยาบาลได้นำผู้บาดเจ็บส่งที่โรงพยาบาลเรียบร้อย ผบ.เหตุการณ์ในกรณีนี้ได้แก่สารวัตรสภ.กำปะหลาย ได้มาสรุปเหตุการณ์ร่วมกัน ทั้ง3ฝ่าย เพื่อถอดบทเรียนและนำไป ป้องกันอุบัติเหตุไม่ให้เกิดขึ้นบริเวณดังกล่าวต่อไป อุบัติเหตุระดับกลาง เป็นอุบัติเหตุที่มีผู้บาดเจ็บ 6-10 คน โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่ข้าราชการตำรวจท้องถิ่น โรงพยาบาลและอำเภอ อุบัติเหตุระดับกลางใช้สถานีตำรวจภูธรดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเป็นชุดซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ โดยมีการจำลองเหตุการณ์ รถอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกันจำนวน2คัน เป็นรถกระบะขนส่งสินค้าชนกับรถโดยสารนักเรียน บริเวณจุดกลับรถหน้าปั๊มปตท.ซึ่งเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง เมื่อพนักงานวิทยุได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถเฉี่ยวชนกัน จึงได้แจ้งให้ร้อยเวรจราจรทราบ เพื่อไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุและผู้บาดเจ็บ เมื่อตรวจสอบแล้วได้รับแจ้งว่ามีผู้บาดเจ็บจำนวนมากแต่ไม่เกิน10ราย จึงได้แจ้งกลับมายังศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูธรดงหลวง สถานีวิทยุตำรวจภูธรดงหลวงจึงได้แจ้งให้พนักงานสอบสวนเวร โรงพยาบาล และ ท้องถิ่นรวมถึงอำเภอทราบ เมื่อทั้ง4หน่วยงานได้รับทราบจึงระดมกำลังเจ้าหน้าที่มาช่วยผู้บาดเจ็บ และขนย้ายผู้บาดเจ็บออกจากที่เกิดเหตุโดยเร็วและมีท้องถิ่นรวมถึงโรงพยาบาลนำรถฉุกเฉินและกู้ภัยมารับ เป็นรายๆไป สำหรับกรณีนี้ผู้บริหารเหตุการณ์ เป็นท่านนายอำเภอ ได้มาร่วมแถลง สรุปอุบัติเหตุในตอนสุดท้าย ซึ่งได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวน4หน่วยงานเป็นอย่างดี สำหรับอุบัติเหตุระดับใหญ่ดำเนินการเช่นเดียวกับอุบัติเหตุขนาดกลางและระดับเล็ก ในส่วนของผู้บริหารเหตุการณ์ได้แต่รองผู้กำกับขึ้นไป สำหรับการดำเนินการในกรณีนี้ได้ใช้สภ.เมืองมุกดาหาร เป็นหน่วยงานซักซ้อมแผนเผชิญเหตุโดยมีการประสานงานกับนายอำเภอและท้องถิ่น รวมถึงโรงพยาบาล และ เทศบาล สำหรับข้าราชการตำรวจจะมีชุดจราจรจำนวน4ชุด ชุดอำนวยความสะดวกชุดจัดการจราจรชุดจัดระเบียบรถส่ง และชุดสายตรวจ และมีการจัดตั้งสปก.ส่วนหน้าบริเวณที่เกิดเหตุ สำหรับอุบัติเหตุระดับใหญ่ของสภ.เมืองมุกดาหารเกิดบริเวณ จุดกลับรถหน้าหอแก้วซึ่งเป็นสถานท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดมุกดาหาร สำหรับอุบัติเหตุในครั้งนี้เป็นการจำลองเหตุการณ์รถนักเรียนซึ่งจะพานักเรียนไปศึกษาดูงาน ได้เฉี่ยวชนกับรถกระบะที่บรรทุกสินค้าอย่างรุนแรงบริเวณหน้าหอแก้ว ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ10 รายและมีผู้เสียชีวิต1 ราย เมื่อพนักงานวิทยุได้รับแจ้งจาก ประชาชนหรือ169พนักงานศูนย์วิทยุจึงได้แจ้งให้ตำรวจจราจรไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเมื่อตำรวจจราจรตรวจสอบที่เกิดเหตุและประเมินสถานการณ์เรียบร้อยแล้วได้แจ้งกลับมายังศูนย์วิทยุว่ามีผู้บาดเจ็บ10 รายและผู้เสียชีวิต1 ราย พนักงานวิทยุสภ.เมืองจึงได้แจ้งให้พนักงานสวนเวรทราบ มูลนิธิทราบโรงพยาบาลทราบและอำเภอทราบ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ รีบไปยังสถานที่เกิดเหตุด้วยความรวดเร็ว สำหรับตำรวจมีหน้าที่อำนวยความสะดวกจราจร และตรวจสถานที่เกิดเหตุ ท้องถิ่นมีหน้าที่ลำเลียงผู้บาดเจ็บร่วมกับโรงพยาบาล โรงพยาบาลมีหน้าที่ในการ ปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บเบื้องต้นแบ่งเป็น 4 กลุ่ม โดย มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อย กลุ่มที่ 1 สีเขียว ผู้บาดเจ็บปานกลาง กลุ่มที่ 2 สีเหลือง ผู้บาดเจ็บรุนแรงกลุ่มที่ 3 สีแดง และผู้เสียชีวิตที่ต้องขนย้ายในลำดับแรกสีดำ และเมื่อเหตุการณ์เสร็จสิ้น ทางผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้มาประชุมสรุปและถอดบทเรียนเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ให้เกิดขึ้นต่อไปในอนาคต อุบัติเหตุพิเศษเป็นอุบัติเหตุที่อาจก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงตามมาหรือกระทบต่อประชาชนในวงกว้าง โดยมีขั้นตอนดำเนินการ ขั้นตอนที่ 1 ปิดการจราจรโดยเด็ดขาด 2. ให้รีบรายงานผู้บังคับบัญชาและผู้บัญชาการเหตุการณ์ทราบเพื่อทำการช่วยเหลือผู้ประสบภัย และปฏิบัติตามพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 3. ทำการประชาสัมพันธ์เส้นทางเลี่ยง โดยจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงป้ายประชาสัมพันธ์ 4. จัดกำลังจราจรประจำทางรถทางแยกรวมทั้งเส้นทางลำเลียง ผู้บาดเจ็บรวมถึงรถดับเพลิงรถน้ำ เมื่อดำเนินการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเสร็จสิ้น ให้ทำการ สรุปเหตุการณ์บริเวณที่เกิดเหตุหรือที่ตั้งของที่ว่าการอำเภอ ฟื้นฟูและการซ่อมสร้างหลังเกิดภัย เมื่อเหตุการณ์ยุติลงหรือสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติ ปรากฏว่ามีความเสียหายเกิดขึ้น จึงได้ร่วมกันกับภาครัฐภาคเอกชนเข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ รวมถึงซ่อมแซมบริเวณที่เกิดเหตุ โดย 1. ซ่อมแซมบูรณะถนนหรือสิ่งปลูกสร้าง 2. ทำการประชาสัมพันธ์เพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชน โดยบริเวณที่ได้รับความเสียหายก็ซ่อมแซมสำหรับการประชาสัมพันธ์ มีการให้ความรู้ด้านการจราจร รวมถึงติดป้ายเตือนตามจุดที่เกิดเหตุและจุดต่างๆที่เกี่ยวข้อง คณะผู้จัดทำขอขอบคุณผู้บังคับบัญชา สถานีตำรวจที่เกี่ยวข้อง รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่ทำให้การจัดทำคลิปวิดีโอนี้สำเร็จลุล่วงเป็นไปตามวัตถุประสงค์